น้องมื้อนี้ครัวนางน้อยมาอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สิมาทำอาหาร สุดเด็ดเลยค่ะ อันนี้คือหนังเค็มเด้อค่ะ หนังเค็มที่ต้มที่จี่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็เผา เผาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็มาแช่น้ำไว้แล้วก็มาต้มอีกค่ะพี่น้องให้มันอ่อนๆหนังเค็มหนังควายเนี่ยนะคะ วันนี้เราสิซุปมะเขือ ใส่หนังเค็ม จะซุปมะเขือใส่หนังเค็มนะคะ วันนี้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อค่ะเด้ออันนี้มะเขือเราต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มเรียบร้อยแล้ว ต้มใส่น้ำปลาแดก น้ำปลาร้าเฮานี่แหละค่ะ เรื่องหนังเค็มดูค่ะมื้อนี้หนังเค็มเยอะมากค่ะ สงสัยจี้หมดเลยเมื่อคืนเนี่ย จี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ต้มน้ำไว้แช่น้ำไว้ค่ะ เวลาเช้ามาจึงได้มาเฮ็ด มะเขือเราก็บ่ได้หลายปานใดค่ะสิเน้นหนังเค็มมาเนี่ย ใส่ปลาทูด้วยค่ะ อบเรียบร้อยแล้วนางน้อยอบแล้วอบปลาทูแล้วก็อบพริกสด แล้วก็ซอยหอมไว้แล้วค่ะ สิสุปเขาเอิ้นบ้านนางน้อยเอิ้นสุปหนังเค็ม บางคนเนี่ยต้มแบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะเจ้าก็สิใส่กับหมากลิ้นฟ้าหมากลิ้นไม้หมากเพกาเพื่อนนั่นล่ะค่ะ แต่นางน้อยสิไปอัพแม่นอยู่ค่ะจักหน่อยเอามากินกับเป็นผัก ผักเราไม่มีเลยวันนี้ ก็โบอยากเค็ดเพชรปันไดปลาทูสิใส่สองตูนี่แหละค่ะ หอมก็ซอยเรียบร้อยแล้ว มาไว้พี่น้องให้มันสะเด็ดน้ำก่อน ค่ะพริกก็ใส่พอประมาณค่ะ จะตำพริกแล้วก็สิเอาปลาทูลงนำค่ะ คุณยายเราไปเก็บมา ผักมักลิ้นไม้มาแล้วค่ะ สิเผากิน เผากินเป็นผักบ่ใส่ดอกน้ำมัน
เออ
ลายแท้บ่ยาย
มีแค่นี้แหละยายแดงเอาเบิดสี่ห้ามากบนง่ายมันค่ะ
ใส่มักลิ้นไม้ นี่พี่น้อง เพิ่งเก็บมาจากต้น หมากลิ้นไม้ หมากลิ้นฟ้าของเรา ซุปมะเขือของเรากินกับหมากลิ้นฟ้านี่แหละแซ่บสุดแล้วพี่น้องบางคนเขากินดิบนะ เขาไม่ได้กินสุกนะบางคนนะ พริกแรกแล้วพี่น้องเอาปลาทูลงต่ำแล้วแบบนี้ ปลาทูตำไว้เบิ่งดูพี่น้องหนังเค็มหลายหลายได้พวกนี้ บางคนเพิ่นสิก้อยแต่หนังเค็มนี่ใส่หมักลิ้นไม้ เผาหมักลิ้นไม้แล้วก็ก้อย ค่อยก็สิเอิ้นซุปหนังเค็มใส่หมักลิ้นไม้ค่ะ ทำให้มันแหลกๆแล้วค่อยตำเอามะเขือลงไปแบบนี้ อาหารอีสานบ้านๆเฮาค่ะ นี่ เอามะเขือตำซะก่อนพี่น้องไง ทำมะเขือก่อน ดูดูหนังเค็ม ดูอยู่ เลือกมะเขือทำก่อน
กะเพราหมูสามชั้น
โอ้ซื้อมาทำไม
อยากกิน
อ้าวตำ ตำจ้ะ
ใส่หมูสามชั้นจักโลนึงกะเพราจักสองกำ
โอ
สองไหน้
อืม
ย
หลายให้สองกัน
ตำมะเขือกับปลาทูมันเข้ากันก็
อ้วนมันสิเถียง บางบาง
หมูยอก็มีอ่ะสองอันนะไข่ไข่พะโล้ก็มี
ต้มมาม่า
อ่า
มีหอมไหมจ๊ะ
ซื้อมาสองถุง
นี่จะจะฉันเอาขึ้นไปแล้วเอาหนังเค็มลงค่ะพี่น้อง ตำซะก่อนได้จังปรุง อืม กินปลาแดกก็จะโชยโชย เขาอยากได้ แบบหนังเค็มหลายๆเลยไม่ได้ใส่มะเขือหลาย ปรุงเลยค่ะคุณนุ้ยค่ะ ผงฟุ้งฟิ้งลงเอาอีกจ้าเอาอีกจ้าเออพอจ้า
มันนี่ฮอดฮอดอันฮอดบ่ได้อันนี้ซ้ำสามหน่วย
ข้าวคั่วหน่อยจ้า
เฮ็ดหยัง
ก็เราบ่กินก็กิน
ไผ
ผู้เดียวนั่นล่ะ
สัก ใส่ข้าวคั่วข้าวคั่วหอมๆ
เผาบ่หรือใด
เผา
ใส่ด้วยค่ะพี่น้องเนี่ย
อันเดียวก็พอ
เออเอาใส่ซ้อนครึ่งพอ
บอก
น้ำปลาแดกจังหน่อยดำเอ้ย อืม ใส่ลงไปโลดเออพอ ว่ามันเอ็มไม่ค่อยว่ากันหอมใส่ไหมนี่
อยากลง
มาจับก่อน
เจ๊จะใส่น้ำบ่เนี่ย
ครับเอา
นี่แหละค่ะสูตรบ่ตายตัวด้วยค่ะพี่น้อง
สูตรไม่ตอเด้อ
ก่อนเป็นยังไงจ๊ะ
นะคะ
จะกินไหมต้มมาม่าเนี่ย
จืด น้ำปลาหรือปลาแดกคะ
ไม่กินเนาะ
โรยลงแล้วค่ะ ยวกอีกรอบนึง
ล้างดีๆเด้อมือเด้อหน้านะล้างถึงแขนศอกเด้อ
ข้อศอก
เออล้างดีๆ
ซุป มะเขือใส่หนังเค็มซุปหนังเค็มใส่มะเขือละค่ะเพราะหนังเค็มลายกว่ามะเขือมัน
หอม
ใส่ปลาทูตัวหนึ่ง หอมขนาด โอ้อย่างคักเลย
เอาสิ
เอาช้อนมาชิมพอแล้วจ้าบาดนี้ ค่ะเบิ่งดูค่ะเนี่ย โอ้สดๆเลย ไปพอสก่อนเอาสองทำเป็นสองจาน ไป
อืม
หนังเค็มจุกๆเลยค่ะ มาเด้อมากินมาแซบนำกันพี่น้องมานี่ ซุปหนังเค็มค่ะซุปมะเขือใส่หนังเค็ม ซุปหนังเค็มใส่มะเขือเล็กน้อย แซ่บๆอันนั้นเอาไว้นุ้ยอย่านุ้ยเสาตัวใดกิน มาเด้อจ้าเด้อแล้วล่ะพี่น้องบัดนี้
ตัวไหน
เอา ตัวนึงกลัว
มานะคะ มากินมาแซ่บนำกันเด้อค่ะเด้อ ซุปหนังเค็ม สูตรบ้านๆของเราแซ่บแน่นอนเลยค่ะ
มันน้อย
มาเด้อค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ